สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ เราก็ มองตลาดยังคงค่อนข้างมีความผันผวนอยู่นะคะ แนวต้านสำคัญเนี่ยก็มาอยู่ที่ 1,580 จุดนะคะ คิดว่าหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ บวกลบคงไปจากตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่า ยังมีบางส่วนรอคอยเรื่องของ Window Dressing นะคะ ในช่วงอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า แต่ว่าโดยรวมแล้วตัว Catalyst ที่จะผลักดันยังค่อนข้างอ่อนกำลังอยู่นะคะ เรามองกรอบเคลื่อนไหววันนี้ 1,585 จุดเป็นแนวต้านนะคะ แนวรับอยู่ที่ 1,570 จุดนะคะ จะเห็นว่าดาวไซด์เรายังมองมากกว่านะคะ ก็มองในเรื่องของ ประเด็นหลักๆหรือประเด็นเด่นที่เข้ามาในระยะสั้นในตลาดตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้นักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรนะคะสำหรับหุ้นรายตัวหรือรายกลุ่มต่อไปนะคะยังไม่ได้มี catalyst ใหม่ที่ดูเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่ามีความหนาแน่นที่จะผลักดันตลาดให้ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งได้นะคะเพราะฉะนั้น ประเด็นใหม่ๆที่เข้ามาในตลาดอย่างตอนนี้อาทิเช่นเรื่องของ ประเด็นการประชุมแก้ไขพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะตรงนี้เรามองว่าคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่ม ตัว Healthcare มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ที่ listed เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลภาคเอกชนนะคะก็จะมีสัดส่วนในส่วนของลูกค้าที่ได้สวัสดิการส่วนนี้ไม่มากนักนะคะไม่น่าจะมีผลกระทบมากนักแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจอีกอันนึงกลับน่าจะเป็นในเรื่องของกสทช.นะคะที่เปิดขายเรื่องซองประมูลเน็ตชายขอบนะคะก่อนที่จะมีการประมูล e-auction ในวันที่1สิงหาคมนี้นะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกให้กับหุ้นในกลุ่มโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่น iLink หรือว่า ALT นะคะ คิดว่าน่าจะมีการเก็งกำไรกันในส่วนนี้นะคะส่วนภาพรวมเนี่ยคิดว่าถูกแรงกดดันจากราคาน้ำมันกดดันภาพโดยรวมของตลาดอยู่นะคะเซนติเมนต์ยังคงเป็นเชิงลบต่อตัวเลข ตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะเมื่อวานก็ยังคงดิ่งลงต่อเนื่องนะคะ สำหรับตัว West Texas เนี่ย ในระหว่างทางเนี่ยลงไปต่ำกว่า43เหรียญต่อดอลลาร์นะคะ43เหรียญต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาปิดเหนือ43นะคะก็ยังคงเป็นเทรนด์ที่ไม่ค่อยดีนะคะทุกคนยังจับตาดูตัวเลขสต็อก น้ำมันนะคะที่จะประกาศออกมานะคะในช่วงท้ายสัปดาห์ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะออกมา มากกว่าคาดนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมก็คือเรื่องดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมานะคะสินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้รับผลกระทบในเชิงลบนะคะสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีบางส่วนดูได้ประโยชน์บ้างอย่างเช่น ตัวที่มีต้นทุนเป็นราคาน้ำมันนะคะก็จะอย่างกลุ่มสายการบินเนี้ยน่าจะได้รับผลประโยชน์บ้างแต่เราคิดรวมแล้วเน็ตอาจจะไม่ได้มีมากนักสำหรับประโยชน์ที่ได้นะคะเพราะว่าสายการบินส่วนใหญ่ก็จะมีการทำ hedging ราคาน้ำมันไป ส่วนมากแล้วนะคะไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละสายการบินเนี่ยมีhedging กันในปริมาณสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่จะได้จากราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงในช่วงนี้ก็คือส่วนที่เหลือจากการทำ hedging นะคะคิดว่าไม่มากนะคะแต่ว่าไม่น่าที่จะไปชดเชยกับส่วนลบต่อผลกระทบเชิงลบที่มีต่อหุ้นกลุ่ม Energy ซึ่งเป็น sector ที่ใหญ่กว่านะคะในภาพรวมของตลาดเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็ถือว่าราคาน้ำมันยังเป็น factor ที่เป็นปัจจัยกดดันในทางลงอยู่นะคะกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยยังคงขึ้นขายลงซื้อต่อไปนะคะเพราะฉะนั้น หุ้นเก็งกำไรระยะสั้นในพอร์ตระยะสั้นของเรานะคะมีตัวMTLS Major Karmart ยังคงถือต่อนะคะวันนี้ขอตั้งซื้อ STEC ต่ออีกวันหนึ่งนะคะเมื่อวานปรับตัวหุ้น Upside Momentum เข้ามานะคะตั้งซื้อไป ได้ KAMART ตัวเดียวนะคะ STEC ยังไม่ได้ตั้งซื้อต่ออีกวันหนึ่งแล้วกันนะคะในส่วนของ หุ้นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะอย่างที่บอกในเรื่องของกสทช.ที่เปิดให้ขายซองประมูลตัวเน็ตชายขอบนะคะเรายังคงชอบตัว iLink อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ตั้งซื้อเก็งกำไรตัว iLink เข้ามาด้วยนะคะ iLink เราให้ตั้งที่ 15.70 บาทนะคะรอ take profit ที่ 16.70 บาทนะคะส่วน STEC ให้รอที่ 26 บาทนะคะรอ take profit ที่ 28 บาท ที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะมีแล้ว1ตัวคือ ETE นะคะส่วนตัวที่มีโอกาสติดนะคะ cash balance มีหลายตัวทีเดียวนะคะยังคงสะท้อนภาพของตลาดที่มีการเก็งกำไรกันค่อนข้างจะเป็นในระยะสั้นนะคะหุ้นตัวเล็กดูคึกคักนะคะมี JMart ว2นะคะ ECL นะคะ 2SW ว1นะคะ MM NetBay แล้วก็ตัว ECF ค่ะ สำหรับส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ BA เมื่อวานนี้ที่เราเสนอให้ short sell ยัง short ไม่ได้ขอสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเข้า short ที่ 18.70 บาทรอ take profit ที่ 17.50 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 19.40 บาทนะคะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อทั้งหมดเลยค่ะทั้งCSS นะคะ Mac Group Beauty นะคะ KKP iLink แล้วก็ Loxley ค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ